เคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราเจอเรื่องแย่ๆ แล้วถึงมีเพื่อนโทรมาพอดี ผมก็เคยนะ แล้วผมก็ได้รู้ความลับสุดยอดที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย เรื่องมันเริ่มจากวันแย่ๆวันหนึ่งของผมเลยครับ โปรเจกต์พัง เจ้านายด่า แฟนทิ้ง โอ้โห ครบสูตร ผมนั่งซึมอยู่คนเดียวในห้องมืดๆ ทันใดนั้น ติ๊ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นไอ้เพื่อนสนิทตัวดีของผมนั่นเอง ฮัลโหล ว่าไงวะ ผมตอบเสียงเซ็งๆ เป็นไรวะ เสียงอย่างกับคนอกหัก มันถาม ก็อกหักไง โคตรซวยเลยวันนี้ ผมระบาย มันหัวเราะ เอาน่าน่าเดี๋ยวเลี้ยงข้าวปลอบใจ ออกมาเจอกันหน่อยไหม ผมก็ออกไปเจอมันตามระเบียบ ระหว่างกินข้าว ผมถามมันว่า รู้ได้ไงวะ ว่าวันนี้กูซวย มันยิ้ม ความลับ แต่ถ้าอยากรู้จริง ๆ วันหลังจะบอก หลายวันต่อมา ผมถึงได้รู้ความลับนั้น เพื่อนผมมันเล่นไพ่ยิปซี ไม่ใช่ ความลับคือ การที่เราเปิดใจเล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง จักรวาลจะส่งสัญญาณไปหาคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเราเสมอ ไม่เชื่อก็ลองดู เล่าเรื่องแย่ๆให้เพื่อนฟัง แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น